3 เทคนิคกระตุ้นให้ผู้ชายเหลียวมองทำไมผู้ชายถึงต้องมองผู้หญิงสวย อันนี้เป็นเรื่องของธรรมชาตินะครับ เวลามีคนสวยๆผ่านมาผู้ชายจะเหลียวมองโดยที่แบบไม่ได้คิดอะไรเลยนะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะสมองนั้นถูกจูงใจได้ง่ายจากสิ่งที่เห็น 90% ของสิ่งที่บันทึกในสมองส่วนใหญ่จะเป็นรูปภาพทั้งนั้นเลยนะครับ ทีนี้มาดู 3 เทคนิคนี้มีอะไรกันบ้าง ข้อ 1 คุณสามารถจะสร้างความพลิ้วไหวได้ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นผมนะครับ เสื้อผ้านะครับ ความพลิ้วไหวมันดีไง ความพลิ้วไหวเนี่ยมันจะทำให้ผู้ชายรู้สึกว่ามันเกิด movement นะครับ เช่นผมที่เด้งๆ เป็นลอน ผมมันวาว มี volume เหมือนติดสปริง หรือว่าเสื้อผ้าที่ทิ้งตัวนะครับ ล้อไปกับการเดิน พอมันพลิ้วเนี่ย โอ้โห มันน่ามองนะครับ เวลาเดินไปเนี่ย แล้วผ้าเนี่ยอาจจะมีกลิ่นเล็กน้อยทำให้ผู้ชายยังไงก็มอง เผลอใจมอง ต่อให้มีภรรยาแล้วก็จะต้องมองนะครับ แบบไม่รู้ตัวเลย ข้อ 2 ก็คือส่วนเว้าส่วนโค้ง อันนี้เป็นสัญชาตญาณของผู้ชาย เวลาผู้ชายมองส่วนเว้าส่วนโค้งเนี่ย สมองในธรรมชาติเนี่ยกำลังจะบอกว่า เอ้ย ผู้หญิงคนนี้ เข้าสู่วัยเจริญพันธุ์แล้วนะ แข็งแรงพอจะเป็นแม่พันธุ์แล้ว อันนี้คือสมองส่วน biology ของมนุษย์มองนะครับ เพราะนั้นการที่เราใส่เสื้อผ้าที่เน้นส่วนเว้าส่วนโค้งบ้าง มันทำให้ผู้ชายรู้สึกว่าเซ็กซี่นั่นเองครับ ข้อ 3 ก็คือความอ่อนหวานหรือความเป็น feminine นะครับ แต่ละคนก็จะมีไม่เท่ากันนะ บางคนก็อาจจะออดอ้อน บางคนก็อาจจะขี้เล่น แต่หลักๆก็คือเน้นการความดึงดูด ความรู้สึกดึงดูด ความรู้สึกที่เขาเข้าหาและสบายใจ ความรู้สึกที่เขารู้สึกเป็นกันเอง ง่ายๆเลยแค่ยิ้มนะครับ ความออดอ้อนไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องใช้จริตมารยาแบบผู้หญิงมากมายนะครับ คุณสามารถทำได้ในสไตล์ของคุณ ถ้าไม่รู้ว่าจะทำยังไง แนะนำคอร์สนี้เลยครับ เนรมิตมหาเสน่ห์นะครับ เป็นคอร์สที่มีแนวทางคุณสามารถเอาไปปฏิบัติได้ โดยที่คุณไม่จำเป็นต้องฝืนความเป็นตัวของตัวเองนะครับ สนใจทักโค้ชได้เลยครับ